สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบในชั่วโมงพลศึกษานะครับซึ่งเป็นวิชาปฏิบัตินะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับสำหรับชั่วโมงแรกครับเราจะเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับนักเรียนต้องเข้าใจความหมายของคำว่าการเคลื่อนไหวซะก่อนนะครับการเคลื่อนไหวคืออะไรการเคลื่อนไหวก็คือการเคลื่อนที่นะครับหรือการเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเช่นครูนะครับครูยกมือขึ้นนะครับแล้วครูก็พับแขนขึ้นแบบนี้นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับครูโบกมือไปมาก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับครูจับเอวนะครับแล้วบิดเอวไปทางซ้ายบิดเอวไปทางขวาก็เป็นการเคลื่อนไหว นะครับคือการเคลื่อนที่นะครับตำแหน่งอวัยวะของร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับครูเดินนะครับครูเดินไปข้างหน้าก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับครูเดินถอยหลังนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนี่คือการเคลื่อนไหวนะครับนะครับนักเรียน คราวนี้บนโลกนี้มีอะไรบ้างที่ที่มีการเคลื่อนไหวครูจะแบ่งออกเป็นสามประเภทครับนักเรียนนะครับอย่างแรกก็คือ การเคลื่อนไหวที่เกิดจากสัตว์นะครับสัตว์ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนกนะครับเป็นนกเป็นไก่นะครับเป็นเป็ดนะครับเป็นหมูนะครับสัตว์ทุกอย่างมีการเคลื่อนไหวนะครับเกิดการเคลื่อนที่นะครับ เช่นอะไรครับเช่นนกกำลังบินอยู่นะครับตอนนี้บนท้องฟ้านกกำลังบินอยู่ก็เป็นการเคลื่อนไหวนักเรียนไก่เดินจิกหาอาหารนะครับคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนักเรียนปลานะครับปลาว่ายในแม่น้ำ ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับนี่คือคือการเคลื่อนไหวของสัตว์นะครับต่อไปครับการเคลื่อนไหวของพืชบ้าง นักเรียนคงจะแปลกใจนะครับพืชมีการเคลื่อนไหวได้เหรอนะครับพืชเคลื่อนไหวได้นะครับครูยกตัวอย่างเช่นดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวันเนี่ยนักเรียนมันจะเคลื่อนที่นะครับตามแสงใช่ไหมอันนี้ดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะ ดอกทานตะวันเวลามันบานเนี่ยนะครับมันก็จะบานนะครับเพื่อหาแสงอาทิตย์นะครับหาแสงอาทิตย์มันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวนะครับดวงอาทิตย์ไปตรงไหนนะครับดอกทานตะวันก็ไปตรงนั้นนะครับต่อไปการเคลื่อนไหวของมนุษย์อย่างเราบ้างเราเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะฮะคนก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการรับประทานอาหารการดำรงในชีวิตประจำวันนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับครูก็จะมาเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบพื้นฐานนะครับการเคลื่อนไหวที่ครูจะสอนในวันนี้มีอยู่สามแบบหนึ่งการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับสองการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่สามการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเราจะเรียนอย่างแรกก่อนนั่นก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับนักเรียนส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับนักเรียน ในท่าที่หนึ่งนะครับการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับนั่นก็คือการเคลื่อนไหวข้อเท้านะครับนักเรียนวิธีปฏิบัตินะครับให้นักเรียนเอามือเท้าสะเอวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเอาเท้าซ้ายก่อนนะครับเอาเท้าซ้ายเนี่ยยกยกส้นเท้าขึ้นนะครับเสร็จแล้วใช้ปลายเท้าเนี่ยจิกไปที่พื้นนะครับแล้วก็หมุนข้อเท้านะครับก็คือทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับหมุนข้อเท้านะครับค่อยๆหมุนนะครับนักเรียนนับสิบครั้งก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเปลี่ยนข้างขวาบ้างครับนักเรียน นะครับใช้ปลายเท้านะครับแล้วหมุนข้อเท้านะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับนักเรียนนับสิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปในท่าที่สองนะครับการเขย่งปลายเท้านะครับวิธีการฝึกนะครับนักเรียนก็ให้นักเรียนเอาเท้า ชิดกันนิดนึงนะครับชิดกันนิดนึงเสร็จแล้วก็เอามือเท้าสะเอวนะครับต่อจากนั้นนะครับให้ยกส้นเท้าขึ้นนะครับยกส้นเท้าขึ้นแบบนี้ให้สูงที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ลงลงมานะครับลงมาแบบนี้นับเป็นหนึ่งนะครับให้นักเรียนทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับนักเรียนนักเรียนค่อยๆทำนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะครับในท่าที่สามนะครับนั่นก็คือท่าเอียงคอซ้ายและขวานะครับนักเรียนวิธีการฝึกนะครับให้นักเรียนยืนแยกเท้าห่างกันเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วเอามือเท้าสะเอวนะครับต่อจากนั้นนะครับให้นะครับให้เอียงคอไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เอียงคอไปด้านซ้ายนักเรียนค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะครับเอียงคอไปด้านซ้ายนะครับเสร็จแล้วก็ อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเอียงไปด้านขวา ลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียน นะครับแล้วกลับที่เดิมนะครับกลับสู่ท่าเตรียมที่เดิมนะครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับนักเรียนช้าๆนะครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับท่าต่อไปครับนักเรียนในท่าที่สี่นะครับท่าที่สี่ก็คือการเหวี่ยงแขนนะครับนักเรียนเหวี่ยงแขนไปด้านซ้ายและก็ด้านขวาแบบนี้นะครับนักเรียนแบบนี้นะครับให้สุดเลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียน แบบนี้นะครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับนักเรียน เราไปทางซ้ายก่อนก็ได้นะครับไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวาทั้งหมดสิบครั้งนะครับพร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปในท่าที่ห้านะครับท่าที่ห้าเรียกว่าท่าก้มตัวนะครับท่าก้มตัวนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับยืนแยกเท้าห่างกันเล็กน้อยนะครับต่อจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยโน้มตัวไปข้างหน้านะครับโดยการเอาปลายนิ้วนะครับแตะปลายเท้าให้ได้แต่ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็เอาแค่ไหนแค่นั้นนะครับเอาที่ได้มากที่สุดนะครับดูนะครับนักเรียนค่อยๆก้มลงไปนะครับนับเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาท่าตรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงไปครับ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับ นะครับไม่งอเข่านะครับนักเรียนไม่งอเข่านะครับทำได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับนะทำให้ได้มากที่สุดนะครับแบบนี้นะลักษณะแบบนี้นะครับแตะปลายเท้าแล้วก็ขึ้นมาหนึ่งทำสิบครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะครับเพราะว่าไม่ยากชั่วโมงนี้ไม่ยากนะครับเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับส่วนชั่วโมงต่อไปนะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ก็คือการเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับเช่นครูเดินสไลด์ไปทางซ้ายนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งครูสไลด์ไปทางขวานะครับครูเดินไปข้างหน้านะครับครูเดินไปข้างหลังนะครับครูกระโดดไปข้างหน้าครูกระโดดไปข้างหลังอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับแต่ชั่วโมงนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่คือไม่ได้ขยับไปไหนนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้นะครับพอนักเรียนทำได้แล้วนะครับนักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะครับมาให้ครูหนึ่งท่าเท่านั้นนะครับที่คิดว่านักเรียนชอบที่สุดและทำได้ดีที่สุดนะครับเพียงหนึ่งท่านะครับแนะนำตัวนะครับบอกชื่อนะครับนามสกุลชั้นเลขที่แล้วบอกด้วยว่าทำท่าอะไรนะครับแล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มครับเดี๋ยวคุณครูจะคอยดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูต้องขอไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ